ประชาชนชาวเชียงใหม่รักในหลวงนะครับ วันนี้ กลุ่มประชาชนรักเชียงใหม่เอามาในวันนี้เป็นเพียงไทยของเครือข่ายต่างๆนะครับที่จะมาร่วมแสดงเจตนารมณ์นะครับเพื่อ ปกป้องรักษาระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ประมุขนะครับแล้วก็เราเพื่อแสดงเจตนารมณ์ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคนบางกลุ่มนะครับที่ได้ ล่าประล้วงจาบจ้วงนะครับถึงสถาบันกษัตริย์แล้วก็จะล้มล้างระบอบการปกครองนะครับวันนี้ทาง เครือข่ายประชาชนชาวเชียงใหม่รักในหลวงได้ทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็ท่านรัฐมนตรี สำนักนายกคุณสาธิตนองเหนืองเตยโดยผ่านท่านผู้ว่าจังหวัดขอนำสื่อจากพวกเราที่มีความวิตกกังวลในเรื่องความไม่ ในการล้มล้างการปกครองและก็จาบจ้วงสถาบันมหากษัตริย์องคมนตรีและสถาบันตุลาการโดยผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับต้องขอขอบคุณที่รับหนังสือนี้ครับ
ท่านผู้ว่าอมรพันธ์ที่มานานครับ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า พวกกระผมทั้งผู้ว่าการจังหวัด ตลอดจนข้าราชการทุกฝ่ายพลเรือนทหารตำรวจอัยการทหารทุกคนมีความจงรักภักดีและจะรักษาสถาบัน พระมหากษัตริย์ เท่าชีวิตครับเพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาแสดงความ จงรักภักดีในครั้งนี้ก็ขอยืนยันเลยนะครับสำหรับ ความ คิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน แสดงออกได้ครับแต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย การกระทำที่ หมิ่นเม ต่อหมิ่นสถาบัน พระมหากษัตริย์ จังหวัดจะดำเนินคดีทุกกรณี ทุกคน เมื่อวานนี้ได้ประชุมคณะทำงาน พิจารณา การกระทำของกลุ่มบุคคลหรือบุคคลที่หมิ่นเหม่เมื่อวานนี้ได้พิจารณาไปหลายหลายกรณีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องเครือข่ายที่มีความจงรักภักดีทุกคน ครับ ทางจังหวัดจะรักษาไว้ด้วยชีวิตของข้าราชการทุกคนนะครับ ขอขอบคุณพวกเรามากที่มาให้กำลังใจ การแสดงออกในครั้งนี้คิดว่าพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ของเรา ผมคิดว่าหลายหลายแสนหลายล้านคน คงจงรักภักดีเหมือนพวกเราครับขอขอบคุณมาก
บอกว่า นับถือแค่รูปปั้น3 ลูกที่นั่นเรามีพ่อหลวงองค์เดียวค่ะนะคะในปัจจุบันนี้เรามีพ่อหลวงของเราองค์เดียวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ขอบคุณค่ะ